ครับ3นาทีนี้มีค่ามาฟังกันนะครับ ว่าโชว์รูมของผมทำไมเหนือกว่าเต็นท์อื่นยังไง นะครับหนึ่งรถของเราเป็นรถคัดเกรดไม่มีชนหนักไฟไหม้น้ำท่วมออกในใบสัญญาได้นะครับสองถ้าเป็นรถสเปคเดียวกันสีเดียวกัน รุ่นเดียวกันนะครับ ผมกล้าพูดเลยว่าผมถูกติด1ใน 3 ของ เว็บไซต์นะครับสาม เรื่องไฟแนนซ์ผมก็มีไฟแนนซ์ทั่วๆไปนะฮะกรุงศรีเกียรตินาคิน SCB อะไรอย่างเงี้ย CIMB มีเหมือนทุกเต็นท์แต่โชว์รูมของผมจะเหนือตรงที่ว่าผมจะมีไฟแนนซ์ของผมเองนะครับ ช่วยทุกคันดันทุกเคส อย่างเช่น ลูกค้าอายุ 20 ปีไม่มีงานทำมามีเงินเดินบัญชีให้ผมนะครับสอง ผม make กิจการปั้นอาชีพได้นะครับ อย่างเช่นคุณทำงานบริษัทเงินเดือน 8,000 มันจัดไม่ได้อยู่แล้ว ไปที่ไหนก็ลำบากนะฮะมาหาผมเลย ผมมี ให้นะครับ แล้ว พวกโดนแท็กซิ่งมาเลยครับ ผมไม่ซีเรียสเรื่องแท็กซิ่ง ครับและมี marketing checker อยู่ในตัวคนคนเดียวกัน สามารถเซ็นอนุมัติผ่านได้ทุกๆเคส อยู่ที่ว่าผมจะช่วยเหลือใคร เอาพูดตรงๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ หลายๆท่านไปซื้อรถจะมีประกัน PA ถูกไหมฮะ ประมาณหมื่นถึง20,000นะครับ ประกัน PA คือประกันชีวิตของผู้เช่าซื้อของผมเลี่ยงได้ครับ ไม่ต้องจ่ายนะฮะนะครับ เนี่ยข้อดีเลยนะฮะเลี่ยงได้ไม่ต้องจ่าย นะครับ ลูกค้าไม่มีเครดิต ปกติต้องดาวน์20%แต่ของผม แทบจะไม่ต้องใช้เงินสักบาทในการออกรถครับ เอาอย่างนั้นเลยนะครับไฟแนนซ์ของเราเองนะ ไฟแนนซ์ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับ ไม่ใช่ไฟแนนซ์นอกระบบนะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างต้องตามกฎหมายนะครับ แต่ผมขอไม่บอกแล้วกันไฟแนนซ์อะไร เดี๋ยวมีคนอิจฉานะครับ แต่ผม มีอีกตัวหนึ่งสำหรับคนที่ติดแบล็คลิสต์นะครับ เฉพาะติดบัตรวงเงินไม่เกิน 30,000 บาท ผมก็รับนะครับนะ ผมก็รับแต่ต้องมีคนค้ำนะครับ อะไรอีกอะ นี่นะครับผม อันนี้เป็นลูกค้ารายหนึ่งนะครับ ซึ่ง ทำงานจริงทุกอย่างจริง แต่เขาไม่ออกเอกสารให้ ไม่ออกหนังสือรับรองให้นะครับ <coughs> ผม ออกให้ครับ และจอดไฟแนนซ์ผมเองเลย ไม่ต้องยุ่งยาก ขอให้คุณมีใจเอาใจจริง ๆนะครับ นะ ให้สำหรับคนที่อยากพร้อมได้รถนะครับ เข้าใจนะครับ ไม่ถึง3นาที แต่มีคุณค่ามาก และผมมีบริการหลังการขายตลอดอายุสัญญา